คอหวยลุมส่องเลขเด็ดไอ้ไข่คอนหวันไม่ผิดหวังได้เลขประทัดสมใจ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆของไอ้ไข่มานำเสนอท่านอีกแล้วนะคะ ถ้าท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เราจะมีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆของไอ้ไข่มานำเสนอท่านทุกวันนะคะ ถ้าท่านกดติดตามกดแชร์กดไลค์ขอให้ถูกหวยกันทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปกราบขอโชคขอลาภขอพรไอ้ไข่นะคะ ที่วัดคลองสองหน่อนะคะ บ้านคลองสองหน่อตำบลตาสังอำเภอ บรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ที่นี่เขามีพิธีบวงสรวงพุทธาภิเษกไอ้ไข่นะคะ พร้อมเปิดเนตรไอ้ไข่คอนหวันนะคะ เศรษฐีคอนหวันนะคะ โดยมีประชาชนทั้งละแวกใกล้เคียงแล้วก็จากหลายพื้นที่มาร่วมพิธีกันอย่างคึกคักเลยนะคะ มาเป็นจำนวนมากเลยนะคะ เพราะว่าหลายคน ได้ยินกิตติศักดิ์คำล่ำลือของไอ้ไข่นะคะ ว่าขอได้ขอโดนขอได้ไหว้รับนะคะ โดยพระอาจารย์ศรีเนตรธีระธรรมโมเจ้าอาวาสวัดคลองสองหน่อเปิดเผยว่าไอ้ไข่คอนหวันนะคะ เศรษฐีคอนหวันมีชาวบ้านมาบนบานศาลกล่าวไว้ แล้วได้สมหวังดังปรารถนาที่ตั้งไว้ จึงได้จัดทำไอ้ไข่มาถวายที่วัดคลองสองหน่อนะคะ ซึ่งไอ้ไข่สององค์นี้ แกะสลักขึ้นมาจากไม้ขนุนนะคะ ใช้เวลาแกะสลักนานกว่าสองเดือนเลยนะคะ จากนั้นนะคะทางวัดจึงรับไว้แล้วได้ทำพิธีบวงสรวงพุทธาภิเษกนะคะ พร้อมทั้งเปิดเนตร แล้วก็ตั้งชื่อให้ว่าไอ้ไข่คอนหวันเศรษฐีคอนหวันนะคะ ช่วงทำพิธีนะคะ ก็มีการจุดประทัดนะคะ นี่เลยนะคะ ซึ่งหลายๆท่านคงอยากทราบแล้วนะคะ ว่าเลขประทัด ได้เลขอะไรนะคะ นี่เลยนะคะ ดูกันชัดๆเลยนะคะ มีสองแปดกับเจ็ดแปดห้านะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใครๆก็ไปลุมส่องนะคะ เพราะว่าเลขนี้เป็นเลขแห่งความหวัง เลขแห่ง การตั้งตาตั้งตารอคอยนะคะ ขอได้ขอโดนนะคะ นี่เลยนะคะ ว่ากันว่าตัวเลขทั้งสองตัวนี้นะคะ เกลี้ยงแผงเลยนะคะ ที่นครสวรรค์นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าท่านอยากไปขอโชคขอลาภหรือไปไหว้ไอ้ไข่นะคะ ก็ไปได้นะคะ ที่วัดคลองสองหน่อ บ้านคลองสองหน่อ ตำบลตาสัง อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์นะคะ สวัสดีค่ะ